ผลความสำเร็จผู้นำนักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลง การขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตำบลหนองบัวสิม อำเภอคำตากล้า ภารกิจสำคัญในการดำเนินงานเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลง คือ ส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ กระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชน แสวงหาความรู้ใหม่ ดำเนินการแบบมีส่วนร่วมของท้องถิ่น ที่ก่อให้เกิดจากเปลี่ยนแปลง การพัฒนา เน้นการมาร่วมของชาวบ้านเจ้าของปัญหา เพื่อปฏิบัติ แก้ไขปัญหา ภายใต้การเข้าร่วมของผู้นำการการเปลี่ยนแปลง ครู จำนวน ห้า คน ที่ได้อบรม ณ ศูนย์ศึกษา และพัฒนาชุมชนอุดรธานี ทำ เอ็ม โอ ยู ภาคีเครือข่าย ประกาศวาระตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการวางแผนดำเนินการ จัดทำแผนพัฒนาตำบล และขับเคลื่อนแผนพัฒนาตำบล ดำเนินการโดยกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน เจ้าหน้าที่ท้องถิ่น ตำบลหนองบัวสิม และจัดเวทีแลกเปลี่ยนบทเรียนความสำเร็จ
ปัญหาด้านใดที่เป็นปัญหาเร่งด่วนที่ควรได้รับการแก้ไข
ผู้นำการเปลี่ยนแปลงระดับอำเภอ
เมื่อเราได้ข้อมูลพื้นฐานของพื้นที่ที่เราอยู่แล้ว เราก็นำมาสู่การเขียนโครงการนะคะ เขียนโครงการเพื่อแก้ปัญหา หรือนำจุดเด่นนะคะ มาพัฒนาต่อยอดให้เกิดประโยชน์
กระบวนการที่ได้มาซึ่งกิจกรรมโครงการแก้ไขปัญหาต่างๆในตำบล การบูรณาการแผนในการขับเคลื่อนการดำเนินงานผ่านเวทีประชาคม แผนพัฒนาตำบล คือ โครงการคัดแยกขยะต้นทาง วัตถุประสงค์เพื่อให้ความรู้การคัดแยกประเภทขยะกับชุมชน เพื่อให้ประชาชนมีความรู้ สามารถคัดแยก และจัดการขยะแต่ละประเภทได้อย่างเหมาะสม ช่วยลดปัญหาปริมาณขยะ ปัญหาไม่มีที่กำจัดขยะ และปัญหาเกี่ยวกับสุขภาวะของประชาชนในพื้นที่ โดยดำเนินการคัดแยกขยะแต่ละประเภท ดังนี้ หนึ่ง การคัดแยกขยะอินทรีย์ โดยนำไปทำเป็นขยะเปียก เพื่อทำเป็นปุ๋ยหมัก ปุ๋ยอินทรีย์ ให้ครัวเรือนนำไปใช้ในการปลูกผักสวนครัว หรือใช้ในการเกษตร แทนปุ๋ยเคมี สอง การจัดการขยะรีไซเคิล ขยะทั่วไป ส่งเสริมกลุ่มเป้าหมายและประชาชน เข้าร่วมโครงการธนาคารขยะตำบลหนองบัวสิม ปัจจุบันธนาคารขยะมีสมาชิกทั้งหมด ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบแปด ของประชากรในตำบล โดยรายได้จากการขายขยะจะนำมาจัดทำสวัสดิการชุมชน ในรูปแบบฌาปนกิจชุมชนให้กับสมาชิก สาม การคัดแยกขยะอันตราย ประชาชนตำบลหนองบัวสิม แต่ละหมู่บ้านคัดแยกประเภทขยะอันตรายทิ้งในที่จุดวางถังขยะอันตรายประจำหมู่บ้านที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลจัดให้ นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทุกหมู่บ้านในตำบลหนองบัวสิม การส่งเสริมพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากให้มีความมั่นคง เช่น เอามือสามัคคีในศูนย์เรียนรู้ต้นแบบการพัฒนาชีวิต โคกหนองนาโมเดล ในพื้นที่ตำบลหนองบัวสิม การเอามือพัฒนาหมู่บ้าน มีการสานความร่วมมือกับเครือข่ายพัฒนาอีกหลายส่วน ทั้งส่วนราชการในตำบล และองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวสิม และยังส่งเสริมสนับสนุนวิทยากรในการให้ความรู้ในการพัฒนาอาชีพสานตะกร้าหวายและตะกร้าพลาสติก พร้อมทั้งสานเปล โดยแนะนำส่งเสริมช่องทางการตลาดทั้งในแบบออฟไลน์และออนไลน์ในการจัดจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ของกลุ่มผู้ผลิต คือ การส่งเสริมตลาดนัดสีเขียวทุกวันเสาร์ ตลาดนัดคนไทยยิ้มได้สัญจรทุกเดือน ณ ห้างสรรพสินค้าบิ๊กซี และนัดคนไทยยิ้มได้สัญจรทุกเดือนในวันประชุมหัวหน้าส่วนราชการ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน นอกจากนี้ยังส่งเสริมช่องทางตลาดออนไลน์ โดยจัดทำเพจ คำตากล้า มีของอยากซื้อ อยากขาย โดยมีสมาชิกจำนวน หกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสามสิบหก คน สร้างความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ต่อไป
เอาค่ะหรือบ่เหมามาอวดแก